ครับวันนี้ผมจะพามาดู Ford Ranger XLT นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเกียร์ธรรมดานะครับ คันสีแดงแรงฤทธิ์นะครับ คอนเซปต์นะครับแดงตัดดำนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ตัวนี้นะครับมีแต่งอะไรบ้างนะครับ ตัวนี้ราคานะครับอยู่ที่ 844,000 บาทนะครับผมเป็นกระบะที่สวยนะครับ ผมดุดันนะครับ เดี๋ยวมาดูการแต่งนะครับเริ่มนะครับที่สกู๊ปฝากระโปรงนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นทรงสูงนะครับ แล้วเราจะทำเป็นโทนนะครับโทนสีแดงนะครับ แล้วก็ตัดกับสีดำนะครับ สีดำตัวนี้นะครับจะทำเป็นสีดำด้านนะครับ ตัวคีบนะครับจะทำเป็นสีดำด้านเช่นเดียวกันนะครับ ตัดกับตัวรถคันนั้นสีแดงนะครับผม ครอบไฟนะครับเหมือนเดิมนะครับครอบไฟสีดำด้านเช่นเดียวกัน หรือว่าลูกค้าอยากได้สีดำเงานะครับ ติดต่อได้นะครับผม ชุดครอบนะครับ FORD กระจังหน้านะครับ แล้วก็มีคำว่า Ranger นะครับ เป็นตัวสีแดงนะครับคอนเซปต์นะครับ สีแดงตัดดำนะครับ ฟอนต์นะครับ FORD นะครับ แล้วก็จะมีไฟนะครับ ไฟ LED นะครับผม3ดวงนะครับ เป็นไฟสีขาวนะครับ ให้ด้วยนะครับ ฟอนต์นะครับเป็นดูเป็นทรง3มิตินะครับ แล้วก็ไล่ลงมานะครับ จะเป็นชุดครอบนะครับ ผมเป็นชุดครอบสีดำด้านนะครับ หรือจะทำเป็นสีดำเงาก็ได้นะครับผม เป็นชุดครอบนะครับ ให้หน้านะครับมีความบึกบึนนะครับดุดันมากขึ้นนะครับ ผมเราก็ใส่ชุดครอบเข้าไปนะครับ ต่อไปนะครับ ผมเดี๋ยวเรามาดูที่ซุ้มล้อนะครับ ซุ้มล้อนะครับ จะมีตัวเนี้ย จะเป็นซุ้มล้อขนาด 6 นิ้วนะครับ แบบมีหมุดนะครับ ผมเป็นสีดำด้านนะครับ มีหมุดนะครับ เพิ่มความโดดเด่นนะครับ ผม ไปที่ล้อนะครับล้อแม็กนะครับล้อแม็กก็เป็นของยาชินะครับ ผมเป็นแม็ก6ก้านนะครับ ผมแล้วก็สีจะเป็นสีบอลตัดด้วยนะครับ ผม แล้วก็หน้ายางนะครับผม ทับ70นะครับ ผม265นะครับ แก้มยางใหญ่นะครับทับ70นะครับ หน้ายาง265นะครับ ต่อไปนะครับ พวกแก้มข้างนะครับ แล้วก็กระจกนะครับ กระจกมองข้างนะครับ ผมตัวนี้นะครับเราจะทำใส่ชุดครอบนะครับ เป็นสีดำด้านนะครับ ปกติจะเป็นสีโครเมียมนะครับ ให้ความหรูหรานะครับ แต่ใส่สีดำด้านเข้าไปนะครับ ให้มีความบึกบึนนะครับผม เช่นเดียวกันนะครับ ผมกับ เบ้ามือจับนะครับ แล้วก็ชุดครอบนะครับมือจับนะครับ เบ้ามือจับเช่นเดียวกันนะครับ จะทำนะครับกันรอยเป็นสีดำด้านนะครับ ราวหลังคานะครับเราก็จะติดเป็นราวหลังคาให้นะครับเป็นสีดำด้านนะครับผมแล้วก็ คิ้วกันศาสตร์นะครับมาจากโรงงานเลยนะครับตัวนี้ สติกเกอร์นะครับสติกเกอร์เราจะติดสติกเกอร์ลายสาดโคนนะครับว่า Ranger นะครับ ให้นะครับแล้วก็มีเพิ่มเติมเข้ามาครับ 4x4 นะครับต่อไปนะครับกัน roll bar นะครับ roll bar เหล็ก Outlander นะครับผมเป็นทรงแบบทรงสวยงามนะครับทรงนี้นะครับผมก็ชอบเช่นเดียวกันยังมีไฟด้วยนะครับสังเกตได้นะครับ ชุดครอบไฟท้ายนะครับมีคำว่า Ranger ด้วยนะครับผม ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูที่ กันชนท้ายนะครับเป็นกันชนท้ายเหล็กนะครับตัวนี้นะครับกันชนท้ายเหล็กนะครับมันจะหุ้มด้านข้างนะครับด้านท้ายด้วยนะครับผม ยาวไปถึงเกือบถึงล้อเลยนะครับผม ตัวนี้จะติดกล้องให้ด้วยนะครับ เป็นกล้องถอยหลังให้นะครับผม ติดให้ด้วยนะครับ เป็นไงครับกันชนท้ายนะครับกันชนหลังนะครับมีห่วงนะครับห่วงแดงให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีดาบหลังนะครับแล้วเบ้ามือจับนะครับติดให้ด้วยนะครับกันรอยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันนะครับว่าด้านในมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะครับ ด้านในนะครับเริ่มนะครับที่ scuff plate นะครับตัวนี้นะครับเราจะติด scuff plate กันรอยให้ด้วยนะครับผมเวลาขึ้นนะครับจะป้องกันรอยนะครับได้นะครับ เบาะหนังนะครับเราก็จะติดเป็นเบาะหนังให้นะครับผมแล้วก็ทำเป็นขีบด้ายแดงนะครับ แล้วก็มีคาดสีแดงนะครับ มีคำว่า All New Ranger ด้วยนะครับตัวนี้จะเป็นแนวปักนะครับจะปักให้ด้วยนะครับผม จะเป็นด้ายแดงนะครับเดี๋ยวมาดูนะครับถ้าด้ายแดงปุ๊บนะครับ ตรงประตูนะครับเราก็จะทำได้สีเดียวกันด้วยนะครับผม ตัวนี้นะครับ Ford Ranger XLT นะครับที่รู้กันนะครับคือเปิดไฟหน้าอัตโนมัตินะครับปัดน้ำฝนอัตโนมัตินะครับผมแล้วก็มีระบบ cruise control ด้วยนะครับล็อกความเร็วนะครับผมได้ด้วยนะครับ นี่อุปกรณ์ที่เราจะแถมก็คือกล้องนะครับเมื่อกี้ เป็นกล้องบันทึกหน้านะครับกล้องบันทึกหลังด้วยนะครับผม หน้าจอนะครับเป็นหน้าจอซิงค์ใหม่นะครับปกติอยู่แล้วนะครับของรุ่นปี 2020 นะครับผม หน้าจอนะครับสั่งงานหน้าจอเป็นภาษาไทยนะครับผมเดี๋ยวผมจะ ลงคลิปให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับผมตอนนี้ปิดไว้นะครับผม กุญแจรีโมทเหมือนเดิมนะครับผม อุปกรณ์ที่เราแถมนะครับ อาจจะมีผ้าคลุมรถนะครับ มีผ้าคลุมรถแล้วก็หมอนให้นะครับผมแล้วก็ตอนนี้นะครับติดฟิล์มอยู่นะครับ แล้วก็ต้อง ยัง ปรับกระจกอะไรไม่ได้นะครับผมอันนี้ใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยนะครับผม สครับเพจด้านหลังด้วยนะครับ มีคำว่า Ranger นะครับผมกันรอยนะครับ เป็นไรครับสีแดงนะครับของ Ford ส่วนใหญ่ก็ลูกค้าออกสีแดงเยอะนะครับพอสมควรนะครับวันนี้ผมจะพามาดูXLT นะครับเกียร์ธรรมดานะครับผม ว่าสวยแค่งามขนาดไหนนะครับผมถ้าสนใจนะครับอย่าลืมติดต่อได้นะครับที่ช่องผมได้เลยตามเบอร์โทรด้านล่างนะครับ หรือว่าพูดคุยนะครับรายละเอียดนะครับอยากได้แบบไหนนะครับ จัดให้ได้นะครับผมจัดให้ได้เต็มนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ